สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกหน่อย วันที่ 5 เดือน 11 ปี 67 นะครับผม เมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้ทุกคน เข้ารอบเดียวนะ 274 แล้วก็ 86 เมื่อวานนี้ผมให้ 8 กับ 6 เนาะ 8 กับ 6 ก็มากองกันอยู่หน่อยปกติแค่หน่อยเดียว ก็เข้า 86 นะครับผมเข้าแบบตรงๆเลยครับผมนะเป็นตัวกันเนาะโอ้โหวันละหน่อยเองทุกคน ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับสูตรนี้นะ ตัวเจาะตัวเด่นก็มา2หน่อยแหละแต่ตัวเจาะนะ <coughs> เจาะไม่ค่อยเข้าเลย มาตามกันต่อครับผม ตามกันต่อเนาะเฉพาะกิจนะครับผม4กับ3 4 6 4 7 4 8 3 6 3 7แล้วก็38ตัวกันนะครับผม4 5 3 5 4 2แล้วก็32ตัวเน้นนะครับผม4 6 4 7 4 8 3 6ตัวฟันนะครับผมเป็นเลข4สำหรับฮานอยเฉพาะกิจนะครับผมก็จบไปแล้วเนาะต่อไปมาดู <coughs> ฮานอยพิเศษพูดไปด้วยไอไปด้วยก็ขออภัยด้วยนะครับผม ผมเป็นไอนะ ยังไม่หายเลยนะ <coughs> พิเศษนะครับผมวันนี้9กับ0นะ9กับ0ก็จะมี92 93 94 96 95 06 05ครับผมเป็นตัวกัน ตัวฟันนะครับเป็นเลข0ตัวเน้นนะครับผม ขอให้มาเป็นตัวเน้นครับผม02 03 04แล้วก็92นะครับผม สำหรับนอยพิเศษนะครับก็ จบไปแล้วต่อไปเรามาดูฮานอยที่3เป็นฮานอยปกติครับผม วันนี้นะ วันนี้ครับผม วันนี้ผมจะเข้า มากกว่านอยเดียวให้ดูนะวันนี้นะ วันนี้เข้าแน่นอนครับผม1กับ2 2กับ1 2กับ1นะครับก็จะมี20 27 28 10 17แล้วก็18ตัวกันนะครับผม24 14 26แล้วก็29ตัวฟันนะครับเป็นเลข2ตัวเน้นก็จะมี20 27 28แล้วก็10นะครับผม20 27 28 10สำหรับนอยปกตินะครับก็จบลงไปแล้วครับผม ต่อไปเรามาดูสุดท้ายครับผม มาสุดท้าย สุดท้ายก็จะเป็นหวยฮานอย VIP 0กับ9นะครับ03 05ครับผม06 93 95 96ตัวกันนะครับก็จะมี01 91 04 97ตัวฟันนะครับเป็นเลข0ตัวเน้น03 05 06แล้วก็93อีกตัวหนึ่งเนาะเอา95นะ93 95 03 05แล้วก็06นะ คงไม่มา94ตัวเดิมนะ สำหรับแนวทางฮานอยนะครับผมสูตรแยกนอยเนาะก็ จบไปแล้วครับผม วันนี้ต้องเข้ามากกว่า1นอยนะวันนี้นะ ต่อไปมาดูตัวเลข3ตัวเลขวันนี้3ตัวเลขเมื่อวานนี้มาหมดทุกตัวเลยนะ เมื่อวานนี้ผมให้7ให้6แล้วก็ให้8นะมาหมดทุกตัวเลย วันนี้ก็จะมีเลข2เลข0แล้วก็เลข9ครับผมนะ3ฮานอยวันนี้ขอให้มี209มานะ พิเศษปกติแล้วก็ VIP แค่3นอยเท่านั้น3ตัวเลขนี้นะ209สำหรับแนวทางครับผมจบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ